โอ้ครับ เจอกันวันนี้ โอ้ลมแรงดินฟ้าอากาศมายังไงอีกแล้วครับวันนี้ฝนฟ้าอากาศ PC 120-5 ครับ ตัวนี้ฮะ ตัวจริงเสียงจริง ออเปอเรเตอร์แจ้งไปว่าตัวเดินด้านขวา ตัวเดินด้านขวาไม่มีแรง ด้านซ้ายโอเค ก็เลยต้องเข้ามา บริหารจัดการตรวจเช็ค วันนี้จะมาเพื่อตรวจเช็คก่อนครับ ชี้เป้าว่า เป็นเพราะอะไรหรือด้านขวาถึงจะไม่แรงแล้วจะได้ทำการ เตรียมอะไรซ่อมต่อไป นะฮะนี่ครับ ตัวนี้รถตัดไฟออกแล้วครับ คันเร่ง ระบบ สายคันเร่งระบบใหม่ สุดยอดฮะ เร็วรุนแรงพรวดพลาดเหมือนกันครับตัวนี้เก่านอกป๋าซื้อมา2 ปีแล้วครับ ก็พอดีตรวจสอบแล้วล่ะครับ ตอนตรวจสอบพอดี ออเปอเรเตอร์ไม่มาก็เลยยังไม่ได้ถ่ายคลิป นะครับ ขออนุญาตเล่าคร่าวๆก่อนนะฮะ ในการตรวจสอบก็จะเห็นว่า ตัวเดินด้านขวานี่ก็จะเป็นปั๊มลูกนอกนี่นะครับ ฮะนี่นะครับปั๊มก็มี2ลูกลูกในก็เข้าใจง่ายๆ คือลูกที่ติดกับเครื่องยนต์ลูกนอกก็อยู่ข้างนอกนี่แหละฮะ ลูกนอกก็ มาที่ แผง control ตัวนี้นะครับ เทคนิคการตรวจสอบง่ายๆตัวนี้ก็จะเป็น นี่ฮะปลั๊กวัดแรงดันครับ เสียบเข้าไป คือเบื้องต้นผมก็เสียบแล้วล่ะครับทำการวัดแล้ว คราวนี้ก็ออเปอเรเตอร์คนขับก็ทำการทดสอบสายไฮดรอลิก ตัวนี้ก็จะใช้งาน ปั๊มเดียวก็จะมีของบุ้งกีนี่แหละครับ เดินขวาแล้วก็บุ้งกี หลังจากทำการทดสอบระบบไฮดรอลิกวัดแรงดันแล้วนะครับ ก็ได้ความว่า บุ้งกีนี่350 กิโลครับ นี่นะครับปั๊มลูกหลังนี่นะครับ แต่พอมาดูที่ตัวเดินนี่แหละฮะ วัดตัวเดินนี่พบว่า ขึ้นมาที่150แล้วก็ตกลงไปที่100กิโลทั้งเดินหน้าถอยหลังนะครับ ก็แสดงว่า pressure หายไป200ถึง250หลังจากนั้นก็ สงสัยว่าระยะคันชักคันส่งตัวนี้นะฮะ คันชักคันส่งตัวนี้มันเปิดปิดสุดหรือเปล่าก็ทำการ ถอดสลักนะครับ ถอดสลัก แล้วก็ทำการดึง pressure ก็ยังอยู่ที่100ถึง150เหมือนเดิม กิโลนะครับ แต่หลังการ สืบถามก็พบว่าซื้อมา2 ปีนี่ครับ ซีลหัวใจหรือว่าซีล rotary swivel joint นี่ยังไม่มีการ เปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวก็ จะ เบื้องต้นเจ้าของก็เลยว่าต้องการจะให้เปลี่ยนซีลหัวใจไปก่อน ก็จะได้เตรียมอะไรในการตรวจสอบซ่อมต่อไปนะครับ ก็เป็นไปได้2อย่างครับ ต้องดูที่นี่ฮะซีลหัวใจขาดแตกหรือเปล่า ถ้าตรงนี้ขาดรั่วฉีกก็สามารถแรงดันลดลงได้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเลยนะฮะ ที่สำคัญก็คือตัวนี้แหละครับ วาล์วบนล่างนะครับ วาล์วตั้ง pressure เพราะว่าดูโครงสร้างแล้วก็ย่ำแย่เหมือนกันครับฝาตัวนี้ แล้วก็ไส้ทั้งในนั่นแหละครับ บล็อกนิ้ว plate ไม่รู้ว่าจะกัน pressure อยู่ได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปในการตรวจสอบแต่ตอนนี้เจ้าของรถก็จะขอทำงานไปก่อนนะครับสัก 4-5 วัน พอเก็บงานเสร็จก็จะได้ ทำการ เข้ามา แก้ไข ชี้ตรงนี้ก็หลักๆก็ดูแล้วก็มีอยู่2อย่างนะครับซีลหัวใจกับนี่ฮะตัวมอเตอร์นี่แหละครับ ตำแหน่งที่ pressure หายไป ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับงานชี้เป้าก็ เนื่องจากว่าเจ้าของนี่มั่นใจมากนะครับกับคนขับว่าเป็นที่ ให้มาปรับปั๊มไฮดรอลิกให้น้อยนะครับจริงๆก็คือพอมาตรวจสอบจริงๆแล้วครับปั๊มไฮดรอลิก โอเคฮะโอเคไม่เป็นไรครับปั๊มไฮดรอลิกจูนปรับแต่งแรงดัน flow speed ความเร็วได้ปกติฮะ สืบเนื่องว่าเราดูที่ pressure ของมุงกีนะครับ ก็ขึ้นที่350กิโลก็โอเคครับมาตรฐานโลก <laughs> โอ้ลมแรงครับวันนี้ลมแรง มายังไงอีกนะครับหนาวๆเงี้ยโอ้โหแต่บรรยากาศดีมากครับ โอเคเลยฮะ วันนี้ก็จะ ปิดคลิปกันตรงนี้นะครับ TC 120/5 ตัวท็อปของ KOMATSU 10 ปีที่แล้วก็นี่แหละครับพระเอกตัวจริงเสียงจริงเลยครับเร็วรวดแรง พรวดพลาด <laughs> ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ ทีมงานค่ายส.สังหารนะครับเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับดีๆในการปรับแต่งจูนเครื่องจักรเครื่องกล มานำเสนอเพื่อ เป็นวิทยาทานเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับผม